ไม่ได้ทำอะไรเลยผมไม่ได้ทำอะไรเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอเคนะคะ ค่ะวันนี้เรามาสร้างเรามาแชร์ moment joy ๆให้กับแฟนๆด้วยในงานเลยค่ะ
ครับก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่จริงๆอ่ะอาจจะเป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกับเลแต่ว่าผมก็กินชอบกินเลมามากๆอยู่แล้ววันนี้เลยแบบกล้าพูดได้เต็มปากว่าเออผมชอบชอบกินขนมเลมากๆแล้วก็มันแค่วันนี้งานคือมันชื่องานมันตรงมากเลยครับผมก็คือแบบว่าแบบสามสิบปี anniversary แล้วก็แบบว่าในทุก generation เลยนะ Joy Generation เพราะว่ามันส่วนตัวผมเองนะชีวิตผมยี่สิบเจ็ดปีอะผมได้แบบเกิดแล้วก็โตมากับเลเลยแล้วก็ มันมีความทรงจำอะไรกับมันค่อนข้างเยอะมากไม่ว่าจะเป็นตอนเป็นเทรนที่จีหรือว่าเป็นช่วงที่ขับมอเตอร์ไซค์ตามหาเลบิงซูหลายๆคนอาจจะไม่ชอบกินเลบิงซูแต่ผมชอบมากเลมอนบิงซู cooling ช่วงก่อนโควิดคือผมมาถึงขั้นกับอันนี้คือพูดจริงๆเลยเคยเล่าให้แบบเคยเล่าให้แบบพี่ๆเขาฟังว่าแบบว่าช่วงที่เขาบอกว่าจะไม่ขายแล้วผมไปตามตามซื้อมาเพราะว่าตอนนั้นมันก็จะลดราคาด้วย
เสียดายใช่ไหมรสชาติ
วันนี้ก็แบบดีใจที่ได้มาบอกความในใจกับผู้บริหารเลย
เท่านี้ได้แชร์เรื่องราวนี้กับให้แฟนๆได้แบบฟัง
ก็ ก็ตอนนั้นแหละฮะมันเป็น moment ที่ บิงซูเลมอนบิงซูเลมอนบิงซูผมขับมอเตอร์ไซค์หาผมอยู่ในมหาลัยปีสองแล้วก็คือตามเส้นทางพหลโยธินนะครับผมกวาดซื้อมาหมดเลย หลายคนอาจจะแบบไม่เคยลองพี่เคยทานปะ จริงอาจจะเป็นรสชาติแบบนั้นก็ได้แหละเพราะว่าผมแบบชอบแบบอุ๊ย มันนะฮะ
เบิร์น
มัน
เบิร์นดีมาก
มันอาจจะแบบว่าช่วงนี้ออกกำลังกายครับ
เออ อ่า
นะเพราะเตรียมพร้อมซีรีส์ด้วย
เออ
ก็ฝากงานเลยนะครับที่พารากอนนะครับก็มากันได้นะครับก็จะมีบูธต่างๆนะครับ immersive ที่จัดเป็นแต่ละ generation นะไม่ว่าจะเป็นยุคเก้าสิบยุคสองพันหรือว่ายุคปัจจุบันให้ได้แบบมาถ่ายรูปกันแล้วผมเชื่อว่าคนเดินผ่านไปผ่านมา ทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเลยก็คือจะต้องเคยเห็นเลยแบบทั้งในและก็ต่างประเทศอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจะบอกว่าที่ไทยก็เป็นอีกรสชาติที่อร่อยมากสำหรับแฟนๆอินเตอร์นะที่แบบว่าไม่เคยแบบลองรสชาติไทยมาลองดูส่วนไทยอ่ะจริงๆอ่ะมันจะมีรสชาติแบบอะไรใหม่ๆที่แบบยังไม่เคยลองเช่นรสชาติแตงกวาอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีโอกาสต้องลองซื้อมาทานดูอร่อยมาก
ครับของเราบ้างค่ะ
ครับ
เพลงล่าสุดปล่อยออกไปโอ้โหกระแสดีมากแฟนคนนี้กัน เยอะ
ดีใจอ่ะเพลงนี้เป็นเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ที่สารตั้งต้นมันเริ่มมาจากเราแล้วก็รู้สึกว่ามันผ่านกระบวนการคิดมาค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นหนึ่งในเพลงเปิดอัลบั้มอัลบั้มใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ ค่อนข้างดีใจกับมันแล้วก็ชอบเพลงนี้มากๆแบบ ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะแบบจะมีเพลงที่แบบออกแนวประมาณนี้ครับแล้วก็ไม่ไม่คาดคิดว่าคนแบบจะ get กันแล้วก็ คือเรื่องยอดวิวมันไม่ได้คาดหวังเหมือนกันว่าอุ้ยมามาอยู่นะ วันหนึ่งประมาณแสนมันอาจจะไม่ได้เปรี้ยงป้างแต่แค่รู้สึกว่าในในในฐานะที่แบบ เราเป็นศิลปินแล้วว่าก็เราเพิ่งเปิดตัวไปก็ฝากศิลปินตัวน้อยๆด้วยฝากเพลงแบบว่านิราศรักเอยด้วยนะครับไปฟังกันได้ใครที่สูญเสียนะครับ คนที่รักไปแล้วมันไม่มีวันได้หวนคืนแล้วหรือว่าคนที่มีคนรักอยู่ผมว่าถ้าฟังแล้วอาจจะได้ข้อคิดอะไรบางอย่างเช่น มันทำให้เราให้ความสำคัญกับคนปัจจุบันแล้วบางทีผมเชื่อเลยว่าทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามทำงานหนักมาก อาจจะมีคำถามว่าแบบเฮ้ยก็ทำงานหนักเพื่ออนาคตของตัวเองไงเพื่อคนที่เรารักไงแต่อย่าลืมว่าในทุกๆวันมันไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้างวันนี้พรุ่งนี้อาจจะไม่มีกันอยู่แล้วก็ได้เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะอยากให้ทุกคนแบบโฟกัสปัจจุบันด้วยผมเข้าใจว่ามันยากนะหลายๆคนก็ต้องทำงานอ่ะแต่ผมว่ามัน มันสำคัญจริงๆแล้วผมเชื่อว่าในอนาคตบางทีคุณอาจจะเสียดายอะไรบางอย่าง
อันนี้เห็นว่า
นิราศรักเอยเราเริ่มกันตั้งแต่ประมาณเดือนกุมภาครับก็ก็ค่อนข้างใช้เวลาประมาณนึงเลยเพราะว่าตัวเราคิดมาแล้วเราก็มีการคุยกับพี่แอมเนาะพี่แอมก็ก็มีเวลาค่อนข้างเราทำงานกันแบบค่อนข้างเป็นหลายหลายหลาย layer นิดนึงเพราะว่าทำกับโปรดิวเซอร์เสร็จก็ต้องไปที่บอย executive producer แล้วก็ reflect กันไป reflect กันมาแล้วก็คอมเมนต์จนมันออกมาเป็นงานงานที่ทุกคนได้เห็นก็ใช้เวลาประมาณสี่เดือนห้าเดือนครับ ใช่ครับ ครับก็ได้ปล่อยอัลบั้มไปแล้วครับเป็นวันที่เจ็ดที่ผ่านมาก็ได้เปิดตัวนอกจากเปิดเพลงก็เปิดอัลบั้มด้วย Limitless ครับก็ในอัลบั้มนี้เนี่ยยังมีอีกสองเพลงที่ยังไม่ได้ปล่อยแต่ว่าปล่อยให้ pre-save แล้วทาง Spotify ก็เข้าไปกดกันได้ชื่อเพลงก็ปล่อยมาแล้วชื่อเพลงว่า White Rabbit กับ Don't Move ก็สามารถไปไปกด pre-save ได้แล้วจะบอกเลยว่าสองเพลงนี้มัน มันจะเป็นรสชาติที่ทุกคนยังคิดถึงแล้วผมเชื่อว่า เป็นหนึ่งในเป็นหนึ่งในเป็นหนึ่งในอีกหลายๆเพลงที่แบบผมไม่เคยฟัง demo ตัวเองร้องบ่อยขนาดนี้มาก่อนผมแบบชอบมากมันมันเปิดฟังได้ทั้งวันตอนขับรถตอนก่อนนอนตอนอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยมัน มัน สนุก เพราะว่าใช่ครับเพราะว่าจริงๆอะตอนแรกแบบ ตอนตอนจุดเริ่มต้นมันยากมากที่จะหา way ตัวเองในการทำอะไรเพราะว่าเราก็ผ่านการทำแบบละลายหรือโถ้ยมาลองผิดลองถูกแล้วแต่รู้สึกว่าในหลังๆมันเริ่มเข้าที่แล้วพอมันเริ่มเข้าที่มันก็เลยแบบเฮ้ยเอออันนี้แหละมันดูจะใช่หรืออะไรเงี้ยแต่แค่รู้สึกว่าต่อจากนี้มันก็เลยแบบ ห้าเพลงที่ผ่านมาแล้วว่า Limitless ครับมันจะทำให้เราเห็นทั้ง limit ตัวเองเห็นทั้งการกระโจนออกไปข้างนอกแล้วมันก็จะเห็นในทิศทางที่ตัวเองอยากจะไปในอนาคตด้วยอัลบั้มนี้มันเป็นอีกหนึ่งตัวแบบว่าตัวจุดที่ค่อนข้างดีสำหรับ ผมว่านะมันก็เป็นอีกหนึ่งอัลบั้มที่อย่างน้อยถ้าไป Music Festival แล้วมีชื่อต้าห์อู๋ oueiija คุณได้ทั้งสนุกได้ทั้ง joy แล้วก็ได้ทั้งอาจจะสนุก
ครบรถมาเลย
ครบรสครบรสยังผิดครบเลย
แฟน
โทษทีฮะ
คนดีมากๆไปคอนลูก
เบอร์ดีมากตอนนี้ ครับ
ไงเรา
ก็ตอนนี้ก็กระบวนการค่อนข้างไปหลายๆอันแล้วครับก็มีเริ่มแบบว่าเริ่มซ้อมแล้วดนตรีเริ่มซ้อมเต้นแล้วอย่างเงี้ยครับเริ่มเพลงเริ่มมีอะไรแล้วก็เริ่มเริ่มเห็นภาพตัวเองแล้วก็ตื่นเต้นวันที่สิบเก้ากรกฎาคมที่ธันเดอร์โดมครับ
ดังนั้นผมว่าเราเองก็ทำมาตรฐานไว้ สูงเลยแต่ถ้าไปแบบพวกตอนนี้คนอื่นก็ สูงทะลุเพดานไปเลยนะกดดันไหมว่าโชว์ของเรามันต้องแบบขนาดไหน
ผมไม่กดดันผมตื่นเต้นอะไรนั่นคือเวทีคนอื่นแต่พอเป็นเวทีตัวเองมันจะแบบจะได้รังสรรค์มันขึ้นมาด้วยแบบตื่นเต้นมากและคิดว่า คนดูคงคงคงได้จอยเพราะผมเองก็ตื่นเต้นที่จะได้ทำโชว์ผมเหมือนกัน ตอนนี้มันน่าตื่นเต้นมาก แบบอยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆ
มันจะได้เห็นอะไรมาคือสิ่งที่
ก็จริงๆในในคอนเสิร์ตนะผมว่าทุกคนจะได้เห็นอะไรๆที่ทุกคนแบบ ที่ทำให้ทุกคนมีความสุขอ่ะมันจะครบรสแน่นอนมันจะทั้งแบบว่าสนุก มันเศร้าตลกอะไรเงี้ยเป็นบรรยากาศของต้าห์อู๋ออฟโรดที่ที่ทุกคนเห็นกันบ่อยๆอะไรเงี้ยแล้วแล้วแต่ว่าต้าห์อู๋ออฟโรดในปัจจุบันตอนนี้มันก็ก็โตขึ้นมาด้วยหมายถึงว่าณมุมการใช้ชีวิตการทำอะไรออฟโรดเองก็ในเรื่องของ stage เขาก็เก่งขึ้นมามากๆแล้วก็ไม่อยากจะ spoil เรื่องของโตของออฟโรดก็แบบดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นมัมมี่เรเวหรือว่ามัมมี่เรโน่หรือว่าชาวนับดาวก็เตรียมเจอได้เลยต้าห์อู๋ออฟโรดครับ
ร้องมันมีความจริงไหมสำหรับแฟนคอน
ต้องเตรียมอะไรยังไง
ความฟินไม่ต้องเตรียมเลยครับผมว่าทุกคนฟินอยู่แล้วใช่เพราะผมก็เตรียมตัวไปกินตัวเองเหมือนกันเอ้า
เฮ้ย เฮ้ย
นี่แหละโอกาสของผม
และเรื่องเกสล่ะ
ไม่มี guest ด้วยเหรอครับคอนเสิร์ตนี้อาจจะไม่มี guest ก็ได้ครับใช่อย่าคิดเยอะ มันอาจจะไม่มี guest ก็ได้
แต่เราคือแบบว่า
อืมอาจจะไม่
อย่านะว่าจะเป็นเกสตัวเองก็ได้นะในเอ็มวีก็เปลี่ยนเป็นมาได้เลย
ครับอาจจะเดินออกมาเซอร์ไพรส์เลยนะครับแต่ว่า เราดูครับเราดูเป็นเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนละกันทุกอย่างในนั้นก็ อยากให้มันเป็นหนึ่งวันที่ทุกคนมีความสุข
แน่นอนว่าในงานเราแบบ
โอ้โหถามกันตรงๆเลยมีแม้จะได้แบบเตรียมวงเตรียมแว่นอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเป็นการมัดตัวเลยนะฮะ
เออเออเออมีไหมมีไหม
ไม่มันต้องดูโชว์ครับว่าว่าว่าจะเป็นต้องถอดได้ทำอะไรหรือเปล่า แต่ในซีรีส์ได้เห็น
เออยังไงอ่ะทีนี้มันขนาดไหน
คุณไม่ต้องคาดหวังกับผมเลยแต่คุณได้เห็นแน่นอนน้องออฟโรด เพราะว่าตอนนี้คือหุ่นเขาคือแบบ โอ้ผมละลายอ่ะ ร้อนร้อนร้อน
เออ ของเราก็ ย่อยเออเห็นเราฟิตอยู่
ของผม ผมก็ยังฟิตอยู่ครับ แต่ว่าแบบตอนช่วงนี้ค่อนข้างทำงานแล้วสุขนิยมนะครับ สุกบ้างไม่สุกบ้างแล้วแต่ถ้าทานเนื้อก็ไม่ค่อยสุกอะไรอย่างนี้แบบมันเป็นมันเป็น moment ที่อย่างวันนี้ผมพูดตรงๆผมตั้งใจจะ diet นะแบบพยายามจะ diet มากเมื่อเช้า ผมบอกว่าเอ่อผู้จัดการไม่ลงไปซื้ออะไรทานเหรอครับเรามาถึงพารากอนก็ลงไปเรียบร้อยเราคาดหวังอเมริกาโน่เนาะไม่ใส่น้ำตาลขึ้นมาพร้อมกับหมูปิ้งอย่างเงี้ยมันวางไว้ตรงหน้าเราอย่างเงี้ยเราจะหยุดได้ยังไง
เราไม่กิน
กินเราซื้อมาไม่ซื้อมาสองไม้นะซื้อมาทีห้าไม้หกไม้ ต้าห์อู๋ก็เรียก
กินหมดเลย
เครียดและเครียดเลย
แสดงว่าเราก็ต้อง burn หนักอยู่ไหมเราจริงจังอยู่หนักเลยไหมวันนี้เรากินเท่านี้เราต้อง burn เท่านี้
ไม่ช่วงนี้ขี้เกียจมากมันพอมันทำงานหนักขี้เกียจมากเลยยอมรับแบบมันต้อง balance นะไม่งั้นมันจะเครียดเกินอ่ะมันก็เลยแบบพอทำงานหนักมันก็เลยแบบไม่ค่อยได้ออกกำลังกายมากไม่ไม่ได้เคร่งครัดเลยครับไม่เคร่งครัดไม่เคร่งครัดจริงๆแต่ว่าเดี๋ยวช่วงเคร่งครัดจะเล่าให้ฟังแต่ช่วงนี้ไม่เคร่งครัดเลยเพราะเรามีตัวช่วยดีๆฮะทาดาไม่มีจ้าไม่มีนารากินดีๆแน่นอน
อ่ะอีกหนึ่งเรื่องสุดท้ายค่ะซีรีส์นะคะคุณรอคอยเราจะมีเวลาไปถ่ายไปถ่ายเข้ากองหรือยังคิวงานเราก็แน่นเกิน
ตื่นเต้นมาก คือเราได้เริ่มถ่าย pilot ไปแล้ว แล้วก็ได้เจอกับนักแสดงที่อยากพูดมากๆ รอดูแล้วกัน คือมันเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ปาฏิหาริย์รักร้อยปีอะครับ เราเรามีอวอเรามีซิงเซียงเนาะทุกคนก็ได้เห็นแล้วว่าแบบซิงเซียงอวอเนี่ยเขาไปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ยังมีแบบครูรักด้วยครูเคอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าในในเรื่องเนี้ยมันมันของจริงนะแบบพี่บอยพี่ป้อนจัดเต็มเหมือนกันเรื่องนี้ก็ต้องรอดูว่ารสชาติมันจะเป็นไงแต่บอกได้เลยว่า มันจะเป็นอีกหนึ่งละครหนึ่งซีรีส์ที่ที่มันแน่นอน มีเส้นเรื่องที่แข็งแรงมีปมอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่านอกจากมาดูพวกเรารักกันแล้วเนี่ยมันก็จะได้ได้เห็นได้เห็นได้เอาใจช่วยตัวละครไปด้วยแล้วขนาดผมเองผมอ่านผมสนุกเลยแล้วเรื่องนี้จริงๆผมว่าหลายๆคนที่เขาบอกว่าเอ้ยอยากเห็นออฟโรดในด้านการแสดงผมว่าในในเรื่องของในเรื่องของเรื่องนี้ผมว่าออฟโรดจะได้โชว์ฝีมือเต็มที่และเท่าที่ดูมาคือสุดยอดคือผม respect เลยเรื่องนี้คือออฟโรดเขาแบบทุ่มเทมากผมก็ทุ่มเทแต่ผมจะออกแนววันนี้เรื่องนี้ผมจะไม่ได้ซีเรียสใช่ใช่เพราะฉะนั้นมันก็จะแบบเป็นตัว balance กับมันอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะ joy ๆแต่ว่าบอกได้เลยว่ากลิ่นใหม่ๆรสชาติใหม่ๆที่ไปกันไหมคอนเสิร์ตผม
ไปดูถอดเสื้อ
ไม่มี
ต้นอ่ะต้องใส่คอเต่า
จริง
เอาโอ้
ต้าห์อู๋ทางนี้ก่อน
ได้